สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็กลับมาพบเช่นเคยนะครับกับบ้านน้ำยำสร้างอาชีพนะครับ วันนี้ผมก็มีเมนูสร้างอาชีพอีกหนึ่งเมนูมาแนะนำนะ เมนูนี้ก็คือเมนูข้าวผัดปูแบบภัตตาคารครับพร้อมเทคนิคนะฮะเราจะผัดยังไงไม่ให้ข้าวแฉะ แล้วก็ข้าวเรียงเม็ด ไม่ติดกระทะ สีสันสวยงามน่ารับประทานนะครับ ก็ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วนะครับ เราจะไปเริ่มทำอะไรครับ เริ่มจากนะครับในการเลือกข้าวหอมมะลิก่อนนะครับ เราต้องใช้ข้าวหอมมะลิแท้ๆนะครับเพื่อนๆห้ามใช้ข้าวชนิดอื่นเด็ดขาดนะ เพราะว่าถ้าใช้ข้าวชนิดอื่นนะครับ มาผัดเนี่ยมันจะไม่อร่อยนะครับ แล้วก็ในการเลือกข้าวหอมมะลินะครับ มันจะมีข้าวหอมมะลิแบบใหม่นะฮะแล้วก็แบบเก่านะ เพื่อนๆต้องเลือกใช้ข้าวหอมมะลิแบบเก่านะครับเพื่อนๆเพราะว่าข้าวหอมมะลิแบบใหม่เนี่ยมันจะมียางข้าวนะครับทำให้ข้าวเนี่ยมันจะติดตัวกันนะครับโอเคไหมแล้วก็เนื้อปูครับ ในการเลือกเนื้อปูนะครับ สามารถใช้แบบไหนก็ได้นะครับ ทั้งแบบก้อนหรือว่าแบบก้ามปูแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทางนี้ก็แล้วแต่ทางผู้ขายนะครับ ว่าจะใช้แบบไหนนะครับ เราจะมาเริ่มปรุงก่อนครับ อันดับแรกครับ เราจะมาปรุงรสในตัวข้าวก่อนครับ ใส่รสดีครับ เสร็จแล้วครับ เราก็ใส่น้ำตาลนิดนึงครับ ไม่ต้องเยอะนะเพื่อนๆนี่เดียวพอครับ แล้วก็ใส่เกลือนะครับ อันนี้เป็นเกลือนะเพื่อนๆชูรสนิดนึงครับ เสร็จแล้วครับ เราก็จะนำมาคลุกให้มันเข้าด้วยกันเลยครับ สูตรนี้นะครับ เราจะไม่ใส่น้ำมันหอยนะครับ เราจะไม่ใส่ซีอิ๊วขาวหรือว่าไม่ใส่น้ำปลานะ เพราะว่าจะทำให้ตัวข้าวครับ สีมันจะไม่สวยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรของภัตตาคารนะครับ ที่ผมเคยทำงานนะครับ เมื่อ 5 ปีที่แล้วนะ เขาใช้สูตรนี้เลยนะเพื่อนๆ ข้าวมันจะเรียงเม็ดนะครับ แล้วก็สีข้าวเนี่ยมันจะสวยงามมากนะครับ พอเราคลุกให้มันเข้ากันแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะไปเริ่มผัดกันเลยครับ ก็ใส่น้ำมันครับ 1 ช้อนครับ รอบนี้นะครับ รอบแรกเนี่ย เราจะวอร์มกระทะก่อนนะครับเพื่อนๆทำแบบนี้นะ เกลี่ยน้ำมันนะครับ ให้ทั่วกระทะแบบนี้นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ถือว่าเป็นเทคนิคสำคัญเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าจะทำให้ข้าวเนี่ยนะครับ มันจะไม่ติดกระทะนะ ข้าวกับไข่นะครับ จะไม่ติดกระทะนะทำให้ข้าวเนี่ยมันจะร่อนออกมาเลยนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ นำน้ำมันเทกลับไปครับ ต่อไปครับ นำน้ำมันนะครับ น้ำมันรอบนี้นะครับ เป็นน้ำมันเย็นนะเพื่อนๆ ใส่ไปเลยครับ และเราก็นะครับจะเจียวไข่นะครับ คนไข่ให้ทั่วเลยนะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ข้าวเลยครับ ทีนี้นะครับ เราจะทำการบี้ข้าวนะเพื่อนๆ เราจะบี้ข้าวนะครับบี้จนไล่ความชื้นในตัวข้าวครับให้มันออกให้หมดนะฮะ ทำให้ข้าวเนี่ยนะครับตัวเม็ดข้าวเนี่ยมันจะเรียงเม็ดกันนะครับมันจะแห้งถ้าเราไม่บี้ข้าวแบบเนี้ย ทำให้ข้าวมันจะแฉะนะเพื่อนๆสังเกตว่าตามร้านอาหารนะครับเขาจะนิยมบี้ข้าวแบบนี้สังเกตไหม เพราะว่าเขาจะไล่ความชื้นในข้าวครับให้มันออกให้หมดข้าวมันจะได้เรียงเม็ดสวยกันนะครับ เวลาเราผัดอะครับเพื่อนๆน้ำมันอย่าเยอะมากนะข้าวผัดปูที่อร่อยนะครับห้ามน้ำมันเยิ้มนะเพื่อนๆสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆใช้น้ำมันเยอะอะพอไปเสิร์ฟลูกค้าเนี่ยลูกค้าเขาจะไม่ชอบนะครับ ไม่มีใครชอบอะไรที่มันเป็นน้ำมันเยิ้มๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำอย่างที่บอกตอนแรกครับสังเกตเห็นไหม ตัวข้าวกับกระทะครับเห็นไหมมันจะไม่ติดกันเลยเห็นไหมมันจะร่อนออกมาเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ร่อนออกมาเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะใส่เนื้อปูเลยครับเพื่อนๆ ใส่หมดเลยนะ ข้าวผัดปูนะครับสำคัญมากอยู่ที่เนื้อปูนะครับ ถ้าเนื้อปูน้อยข้าวผัดปูจะไม่หอมนะแต่ว่าถ้าเนื้อปูเยอะนะครับข้าวผัดปูมันจะหอมและทำให้อร่อยนะครับ สังเกตว่านะครับข้าวผัดปูสูตรนี้นะฮะสีเนี่ยมันจะออกเหลืองๆนวลๆเห็นไหมสีมันจะไม่ได้ออกสีน้ำตาลเห็นไหมครับ เพราะว่าสูตรนี้นะครับเราจะไม่ได้ใส่ซีอิ๊วนะครับไม่ได้ใส่น้ำมันหอยนะ ถ้าใส่น้ำมันหอยกับซีอิ๊วเนี่ยทำให้สีมันจะมีความเข้มขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับเราจะใส่ผักเลยครับ ผักของเรานะครับก็จะเป็นต้นหอมนะเพื่อนๆนะครับ เสร็จแล้วครับเราก็ปิดแก๊สเลยครับเพื่อนๆทีนี้นะครับเราก็จะนำไปเสิร์ฟใส่จานกันเลยครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะนำต้นหอมนะ มาวางนะครับ น้ำปลาพริกครับ แล้วก็แตงกวาครับ สุดท้ายนะครับขาดไม่ได้นะเพื่อนๆคือมะนาวนะครับ หลังจากที่เรานะครับใส่พวกผักเครื่องเคียงเรียบร้อยนะครับทีนี้นะสำคัญมากนะครับ เพื่อเพิ่มมูลค่าของมันนะครับเราจะเอาเนื้อปูนะเพื่อนๆเนื้อปูมาโรยแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับบางคนก็ใส่เนื้อปูโรยข้างบนนะครับบางคนก็ไม่ใส่นะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับต้นทุนนะฮะแล้วก็การตั้งราคาของแต่ละคนด้วยนะครับ แต่นี่นะครับเราขายจานหนึ่งหลายร้อยนะครับ เราก็จะเอาเนื้อปูนะครับมา ตกแต่งด้วยนะครับเป็นไง มีความน่าทานขึ้นไหมครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับข้าวผัดเนี่ย สีเหลืองสวยมากนะครับ นี่แล้วก็มีตัวเนื้อปูเน้นๆด้วยนะครับจานนี้นะครับถ้าอยู่ในภัตตาคารเนี่ย ราคาสูงนะครับแล้วก็สังเกตว่าตอนนี้ข้าวเนี่ยมันไม่แฉะนะครับแล้วก็เรียงเม็ดมากแล้วก็มีความหอมมากนะครับ ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาอาชีพอยู่เนี่ยก็สามารถนำสูตรนี้ไปทำขายได้เลยนะครับ ผมเชื่อว่านะครับถ้าคุณทำตามสูตรนี้นะครับ ต้องขายดีแน่นอนครับเพราะว่าสูตรนี้นะครับเป็นสูตรของภัตตาคารแท้ๆเลยนะโอเคไหมครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับและเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ